เรื่องราวของสัตว์ประหลาดหรือสิ่งมีชีวิตลึกลับนั้นยังคงเป็นปริศนาให้ถกเถียงกันอยู่ตลอดมาว่ามันมีจริงหรือเปล่าหรือว่าเป็นแค่ภาพตัดต่อวันนี้ OKyouLIKEs จึงได้นำเรื่องของสัตว์ประหลาดในหลายแง่มุมที่เกิดขึ้นในชีวิตจริงมาให้คุณได้ชมที่มีทั้งความสนุกและความรู้มากมายจริงๆโอเคไปชมกันเลยครับ ได้ทั้งสนุกได้ทั้งความรู้ดู OKyouLIKes ไซคลอป ไซคลอปหรืออสูรตาเดียวเป็นสัตว์ประหลาดในตำนานของชาวกรีกที่ว่ากันว่ามันเป็นอสูรที่มีความดุร้ายตัวของมันใหญ่โตน่ากลัวและชอบจับมนุษย์กินโดยเราก็มักจะได้เห็นไซคลอปอยู่ในภาพยนตร์หลายๆเรื่องแต่ที่รัฐอัสสัมของประเทศอินเดียได้มีการพบแพะประหลาดตาเดียวที่ชาวบ้านตั้งฉายาให้กับมันว่าไซคลอป Goat ซึ่งถือเป็นเรื่องแปลกและเกิดขึ้นได้ยากมากจริงๆ โปริง สายเกมเมอร์ทั้งหลายคงน่าจะคุ้นเคยกับเจ้าสัตว์ประหลาดน่ารักตัวเป็นวุ้นๆเหมือนหยดน้ำที่ชื่อว่าโปริงซึ่งมีให้เห็นอยู่ในเกมยอดฮิตอย่าง Free Fire หรือ Ragnarok หรือถ้าเป็นในเกม Dragon Quest มันก็คือเจ้าสลามี่ตัวสีฟ้าโดยในปี สองพันสิบเจ็ด ที่เมืองแวนคูเวอร์ประเทศแคนาดาก็ได้มีการพบเจ้าสัตว์ตัววุ้นนี้ในทะเลสาบของเมืองซึ่งมันก็สร้างความประหลาดใจให้กับชาวเมืองอยู่ไม่น้อย เนสซี เนสซีคือสัตว์ประหลาดอันโด่งดังแห่งทะเลสาบล็อกเนสประเทศสกอตแลนด์ที่มีผู้พบเห็นมันมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสี่ และก็มีการพบเห็นมันอยู่เรื่อยๆตลอดมาซึ่งก็มีทั้งคนที่เชื่อและไม่เชื่ออย่างในคลิปนี้ที่ถูกถ่ายเอาไว้ได้ในปี สองพันสิบเอ็ด ที่เชื่อว่านี่คือเนสซีที่กำลังโผล่ขึ้นเหนือน้ำและคลิปต่อมาในปี สองพันสิบเจ็ด ชายคนนี้เขาเห็นบางสิ่งเหมือนก้อนหินอยู่กลางน้ำแต่พอเขาเข้าไปใกล้มันมันก็ว่ายน้ำหนีเขาไป งูงวงช้าง งูได้ยินชื่อนี้ทีไรผมและขนลุกทุกทีไม่ว่าจะเป็นงูไม่มีพิษอย่างงูเหลือมงูหลามหรืองูมีพิษอย่างจงอางหรืองูเห่าถ้าจะถามว่างูมันแปลกตรงไหนก็คงไม่แปลกหรอกแต่ที่แปลกก็คืออยู่ดีๆมันก็มาจากไหนไม่รู้อย่างหญิงสาวคนนี้เธอพบงูยักษ์คล้ายอนาคอนดาโผล่เลื้อยอยู่ข้างบ้านและเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด ที่ประเทศมาเลเซียเจ้าของบ้านก็ถึงกับแทบช็อกเมื่อพบงูงวงช้างเลื้อยออกมาจากห้องน้ำเหมือนสัตว์ประหลาด ก่อนจะไปชมคลิปกันต่อก็ต้องขอรบกวนเวลาอันมีค่าของทุกคนสักนิดตอนนี้พี่เคได้เปิดช่องใหม่อีกช่องแล้วกับช่อง OK My Life รายการวาไรตี้ท่องเที่ยวออกทริปทำอาหารสตรีทฟู้ดและอีกมากมายในสไตล์สองล้อกับบิ๊กไบค์คู่ใจก็สามารถเข้าไปติดตามกันได้เพียงพิมพ์ค้นหาช่อง OK My Life ก็จะเห็นโลโก้สีน้ำเงินแบบนี้แต่ถ้าหาไม่เจอก็สามารถเข้าดูได้ที่วิดีโอแนะนำตอนจบคลิปนี้นะครับถ้ารักกันจริงก็ให้ตามมาที่ช่อง OK My Life ฝากด้วยนะขอบคุณมากครับ นางเงือก เงือกคืออมนุษย์ชนิดหนึ่งที่เป็นความเชื่อมาตั้งแต่สมัยโบราณว่าเป็นสาวสวยผมยาวมีท่อนล่างเป็นปลาแต่บ้างก็ว่าเงือกนั้นดุร้ายชอบจับคนเอามากินก็มีโดยในปี สองพันสิบสาม ก็ได้มีผู้บันทึกภาพเงือกกระโดดขึ้นจากน้ำเอาไว้ได้โดยบังเอิญที่ชายฝั่งประเทศคอสตาริกาโอ้จริงหรือเปล่าเนี่ยแต่อันนี้สิของจริงแน่นอนกับยูทูบเบอร์สาวเมอร์เมดเมลิซาที่เธอใช้ชีวิตอยู่ในน้ำได้เหมือนอย่างกับนางเงือกจริงๆเลย The Forest คุณรู้จักเกม The Forest ไหมครับ เกมนี้คุณจะได้รับบทเป็นชายที่รอดชีวิตจากเครื่องบินตกและจะต้องเอาชีวิตรอดให้ได้ในป่าดงดิบซึ่งคุณจะต้องเจอกับชนเผ่ามนุษย์กลายพันธุ์สุดโหดที่จ้องจะจับคุณกินเป็นอาหารและตัดภาพมาในปี สองพันสิบเจ็ด กับกลุ่มนักขับขี่มอเตอร์ไซค์วิบากของประเทศอินโดนีเซียที่พวกเขาขี่รถเข้าไปในป่าลึกแล้วก็เจอกับบุคคลลึกลับโผล่เข้ามาโอ้นี่มัน The Forest ชัดๆ ซากสัตว์ยักษ์ขนยาว ที่คุณจะได้เห็นต่อไปนี้คือซากของสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่ที่ยังไม่สามารถระบุได้ว่ามันคือสัตว์ชนิดใด โดยเจ้าสิ่งนี้ถูกพบอยู่บริเวณชายฝั่งของประเทศฟิลิปปินส์ ลักษณะเป็นซากสัตว์ที่มีขนยาวคล้ายเส้นผม ซึ่งก็มีหลายคนบอกว่านี่คือซากวาฬหรือเปล่า แต่เอ๊ะ ซากวาฬที่เคยเห็นก็ไม่ได้เป็นแบบนี้นะและยังมีคนโยงไปอีกว่ามันคือซากของตัวฟอกอที่อยู่ในภาพยนตร์ Never Ending Story อีกด้วย ปลาพญานาค พญานาคอยู่คู่กับคนไทยมาช้านาน มีทั้งเรื่องเล่า ตำนาน และปาฏิหาริย์ต่างๆ ที่ว่าพญานาคนั้นคือสัตว์กึ่งเทพกึ่งมนุษย์ ตัวยาวคล้ายงูแต่ไม่ใช่งู มีฤทธิ์อำนาจสูง โดยผู้คนจำนวนมากก็นิยมกราบไหว้บูชาพญานาคเพื่อขอพร โดยในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก กับภาพถ่ายอันโด่งดังของกลุ่มทหารชาวอเมริกันที่กำลังอุ้มปลาที่เชื่อกันว่าเป็นพญานาค ซึ่งความจริงแล้วปลาชนิดนี้มีชื่อว่า Oarfish เป็นปลาน้ำลึกที่พบได้ยากมากๆ กระต่ายทะเล ในเดือนเมษายนปี สองพันยี่สิบ ได้มีการแชร์คลิปวิดีโอของสิ่งมีชีวิตปริศนาที่ดูลักษณะภายนอกจะคล้ายค้างคาว แต่ว่าตัวจะขาวไร้ขน และมันก็ว่ายน้ำได้ ซึ่งไม่น่าจะใช่ค้างคาว โดยบางคนได้นำภาพของบางหรือกระรอกบินหลายชนิดมาเปรียบเทียบ ซึ่งมันก็อาจจะดูคล้ายนะ แต่มันก็ไม่ใช่จนสุดท้ายความจริงก็ได้ปรากฏว่าเจ้าสิ่งนี้มันคือ Sea Hare หรือกระต่ายทะเลที่มีอยู่ทั่วโลก มีหลายสายพันธุ์และมีหลายสี ด๊อบบี้ เอลฟ์ประจำบ้าน แฮร์รี่พอตเตอร์เป็นนวนิยายขายดีของ เจ เค Rowling ที่ถูกนำมาสร้างเป็นภาพยนตร์แล้วถึง แปด ภาค เรียกว่าฮิตกันทั้งบ้านทั้งเมืองเลย และกับเจ้าด๊อบบี้ ตัวละครข้ารับใช้ของตระกูลมัลฟอย ที่กลับกลายเป็นข่าวใหญ่ในสหรัฐอเมริกาเมื่อปี สองพันสิบเก้า โดยกล้องวงจรปิดสามารถบันทึกภาพของบางสิ่งที่ดูคล้ายด๊อบบี้เอาไว้ได้เจ้าของบ้านเขาตกใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นมาก เพราะไม่รู้ว่ามันมาทำไมและต้องการอะไร ตอนนี้พี่เคเปิดช่องใหม่แล้วนะ รู้ยังกับช่อง OK My Life รายการวาไรตี้ท่องเที่ยว ออกทริป ทำอาหาร สตรีทฟู้ด และอีกมากมายในสไตล์สองล้อกับบิ๊กไบค์คู่ใจ กดดูคลิปที่ช่องใหม่ได้ตรงนี้เลย เอฟ ซี ตัวจริงต้องไม่พลาด อย่าลืมไปกดติดตามกันนะ ขอบคุณมากจ้า